วิธีใช้งาน สว่านโรตารี่ไร้สาย ไร้แปรงถ่านโอซูกะ OCRH แปดห้าสอง ใส่แบตเตอรี่เข้ากับตัวเครื่อง จากนั้นก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย โดยสามารถใช้งานได้ สาม ระบบ ฟังก์ชันครบครัน ตัวเดียวครอบคลุมทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นการเจาะ เจาะกระแทก และการสกัดด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน แรงดี ทนทาน มอเตอร์ไม่ไหม้ อายุการใช้งานนานกว่า สอง เท่า เมื่อเทียบกับมอเตอร์แบบแปรงถ่าน ดีไซน์ใหม่หมด ล้ำสมัย เฉียบคมและดุดัน ด้วยดีไซน์กระทัดรัด คล่องตัว คุมการใช้งานง่าย ลุยงานหนักได้ เครื่องร้อนแค่ตัดไม่ไหม้ ด้วย smart controller ประสิทธิภาพสูง แบตทน ใช้งานได้นานไม่เสื่อมง่าย ด้วยแบตเตอรี่คุณภาพสูง พร้อมไฟเช็คสถานะแบต เหมาะสำหรับงานเจาะ ไม่ว่าจะเป็นงานเจาะผนัง เจาะปูน เจาะกระแทก และการสกัด แรงเจาะสูง เจาะง่าย รูใหญ่ก็เจาะได้ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะหรือการสกัด ด้วยดอกสกัดปลายแหลม และดอกสกัดปลายแบน แบตอึดทนทาน แบตก้อนเดียวใช้ได้ สามสิบ สินค้า และจะเป็นมากกว่า เจ็ดสิบ สินค้าในเร็วๆนี้ และเมื่อใช้งานเสร็จ ถอดแบตเตอรี่ออกเสียบชาร์จ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ